สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวหนังสติ๊กยิงปลารุ่นหน้าสแตนเลสนะครับเรามีด้วยกัน2รุ่นนะ ราคาเท่ากันนะครับให้ดูโครงสร้างก่อนนะครับ รุ่นแรกนะครับรุ่นที่1นะครับตัว body เขาเป็นพลาสติกนะเป็นพลาสติกชุดหน้าสแตนเลสนะครับตัวจับเป็นพลาสติกนะรอกติดด้านล่างแบบนี้ นะครับรอกติดด้านล่างแบบนี้นะครับ ตัวที่2นะครับ ตัวเป็นโลหะเลยเป็นโลหะเลยครับตัวนี้เป็นเหล็กเป็นโลหะเลยนะ รอกติดตรงนี้นะครับรอกติดบริเวณนี้ ที่สำคัญเลยตัวนี้สามารถติดไฟฉายเลเซอร์เพิ่มด้านล่างได้ด้วยตรงนี้นะครับติดไฟฉายได้แล้วก็รางด้านบนนี้ก็ติดไฟฉายเลเซอร์ได้ปีกด้านบนโลหะนะชุดหน้าสแตนเลสแล้วก็พับด้านข้างมาให้ด้วยสำหรับพกพานะครับจะได้ไม่ไปบาดกระเป๋า เรามีด้วยกัน2รุ่นนะแบบนี้ นะครับนี่ในเซ็ตของเขาเนี่ยจะแถมยางให้2เส้นแบบนี้ นะครับแถมยาง2เส้น ลูกดอกยิงปลา2นัด นะครับ ตัวปิดมือครับ ข้างในเป็นเหล็กนะสามารถเลือกได้ว่าจะเอาซ้ายหรือขวาแจ้งเรามาเลยนะครับสองรุ่นนี้นะครับมีรอกแถมให้ทั้งคู่เลยนะมีรอกแถมให้ตัวนี้รอกติดตรงนี้รอกติดบริเวณนี้ นะครับส่วนตัวนี้รอกจะติดด้านล่าง นะครับ ราคา580 บาทฟรีค่าจัดส่งนะของ2รุ่นนี้580 บาทฟรีค่าจัดส่งนะครับเก็บเงินปลายทางเพิ่ม60 บาทนะครับนี่มีให้เลือก2รุ่นนะครับลูกค้าระบุมาได้เลยว่าเอาตัวพลาสติกหรือว่าเอาตัวโลหะนะครับราคาเท่ากันครับขอบคุณครับ มาทดลองยิงตัวนี้กันนะหนังสติ๊กหน้าสแตนเลสนะครับยิงปลาตัวนี้นะ วิธีการใช้ของเราก็ต้องกดหน้ารอกก่อน นะครับไปก่อนนะกดหน้ารอกก่อน เสร็จแล้วนะครับนะเป็นสายออกมาอย่างนี้ เอาสายใส่เข้ามาด้านหน้าครับแบบนี้ นะครับหงายท้องขึ้นครับหงายหน้าขึ้นแบบนี้ นะครับเกี่ยวอย่างนี้นะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะลองยิงลงน้ำให้ลูกค้าดู action มันนะครับว่าสายมันจะไม่พันกันนะครับ ลองดูเนาะ 1 2มีปลาอยู่ตรงนู้นด้วย โอ้ ยิงเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมุดเข้ามาให้ดูนะ ครับ โอ้ มุดเข้ามาให้ดู โอ้ นี่ เห็นไหมครับ ได้ปลาด้วยหนึ่งตัว เรียบร้อยเดี๋ยวจะส่งนี่เรียบร้อยนะครับสำหรับตัวนี้นี่ยิงกันเห็นๆเลยนะครับขอบคุณครับ